สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนเลยนะคะในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะ สอนโดยครูน้ำค้างสุนทราภรณ์ค่ะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนกันในเรื่องอะไรคะ เรื่องวัฏจักรน้ำใช่ไหมคะ ซึ่งจบบทเรียนไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะเราจะมาสอบเก็บคะแนนทั้งหมด 10 คะแนนนะคะ มี 10 ข้อ ให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุด โดยให้นักเรียนเขียนข้อ 1 แล้วก็ตอบเลย ไม่ต้องเขียนโจทย์อย่างข้อ 1 นักเรียนตอบข้อกใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียน 1 ตอบกแค่นี้ค่ะครูขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบให้ได้เต็ม 10 คะแนนเลยนะคะ ข้อ 1 นะคะ ถามว่า วัฏจักรน้ำหมายถึงอะไรกการหายใจของมนุษย์ขการคายน้ำจากต้นไม้คการหมุนเวียนของน้ำในลำธารงการเกิดการหมุนเวียนของน้ำที่อยู่ในโลก ข้อ 2 ข้อใดเกิดจากการได้รับความร้อนกไก่ ไอน้ำกลายเป็นหยดน้ำขอไข่ น้ำกลายเป็นไอน้ำคอควาย หยดน้ำกลายเป็นน้ำแข็งงองู น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง ข้อ 3 ปัจจัยในข้อใดสำคัญที่สุดในการเกิดวัฏจักรน้ำกไก่ สิ่งมีชีวิต ขอไข่ ความร้อน คอควาย ลม งองู ป่าไม้ ข้อ 4 ลักษณะอากาศในข้อใดทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติระเหยได้เร็วที่สุดกไก่ ฝนตก ขอไข่ หนาวจัด คอควาย ร้อนจัด งองู มีหมอก ข้อ 5 ลมมีผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำอย่างไรกไก่ ทำให้ไอน้ำควบแน่นเป็นหยดน้ำ ขอไข่ ทำให้ต้นไม้คายน้ำมากขึ้น คอควาย ช่วยพัดพาไอน้ำในอากาศไปนะคะทำให้น้ำเนี่ยระเหยได้เร็ว งองู ช่วยให้ไอน้ำควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ ข้อ 6 เมื่อไอน้ำกระทบกับความเย็น ไอน้ำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกไก่ ควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ ขอไข่ รวมตัวกันเป็นน้ำแข็ง คอควาย ลอยตัวสูงขึ้นไปในอากาศ งองู ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ข้อ 7 การที่น้ำสามารถเปลี่ยนสถานะได้ทำให้เกิดผลดีอย่างไร กไก่ ทำให้น้ำมีความสะอาด ขอไข่ ทำให้น้ำมีราคาถูก คอควาย นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ งองู ทำให้น้ำไม่หมดไปจากโลก ข้อ 8 จากการทดลองแบบจำลองวัฏจักรน้ำ เมื่อเวลาผ่านไป 5 นาที เกิดอะไรขึ้นที่แผ่นพลาสติกใส กไก่ มีไอน้ำเกาะ ขอไข่ มีหยดน้ำ คอควาย มีการแข็งตัวของน้ำแข็ง งองู ไม่มีข้อใดถูก ข้อ 9 จากการทดลองแบบจำลองวัฏจักรน้ำ เมื่อเวลาผ่านไป 10 นาที เกิดอะไรขึ้นที่แผ่นพลาสติกใส กไก่ มีไอน้ำเกาะ ขอไข่ มีหยดน้ำ คอควาย มีการแข็งตัวของน้ำแข็ง งองู ไม่มีข้อใดถูก ข้อ 10 จากการทดลองแบบจำลองวัฏจักรน้ำ การวางก้อนน้ำแข็งบนแผ่นพลาสติกใส มีผลกับอากาศร้อนภายในขวดแก้วปากกว้างอย่างไร กไก่ ทำให้อุณหภูมิคงที่ ขอไข่ ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น คอควาย ทำให้มีอุณหภูมิลดลง งองู ทำให้มีอุณหภูมิแปรปรวน ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อสอบเก็บคะแนน 10 คะแนนนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะได้คะแนนเต็ม 10 ทุกคนนะคะแล้วถ้านักเรียนคนไหนนะคะทำข้อสอบเสร็จแล้ว ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่าจะส่งไปที่ไลน์ส่วนตัวครูก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ